สวัสดีครับวันนี้จะมาพามา วันนี้จะพามาเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทนะครับ ไดสตาร์ทตัวนี้ของ คลิก 110i ครับกับ Scoopy i ใช้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ ที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ถ่านไดตัวนี้ มันหมดละ มันเกือบหมดเนี่ยมันไม่หมด จะเหลือเท่านี้นะครับเหลือประมาณเท่านี้ส่วนอีกข้างหนึ่งคือจะขาดไปเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งจะขาดแล้ว ผมลองบัดกรีดูมันบัดกรีเข้ากับตัวฐานไม่ได้ครับสายมัน บัดกรีกับตัวฐานไม่ได้ครับ ก็ศึกษาไปมา ก็จะต้องเปลี่ยนแต่ว่า เปลี่ยนก็แค่ ฐานมันนะครับเปลี่ยนแค่ฐานไดสตาร์ทก็คือเจ้าตัวนี้กับสายไฟแล้วก็ขายึดมัน ก็คือชุดนี้นะครับ ตามร้านอะไหล่ก็ประมาณ 80-90 บาท เท่านี้นะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ ตอนที่จะต้องใส่ ตัวไดสตาร์ทมันจะมีสปริงนะครับ สองข้างก็คือคนที่เคยทำก็จะ รู้ดีว่า ทำด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีที่ พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะยัด ทำด้วยมือทำอะไรเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แทบมันยากนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาครับ มันเป็นไอ้ ที่คีบ สายไฟฟ้านะครับ ที่คีบที่จับอะไรเงี้ยเอาไว้จับ สายไฟตัวนี้เวลาที่ใส่สปริงกับถ่านไดเข้าไปแล้วเราก็จะเอาตัวนี้หนีบไว้ ก่อนที่จะ ใส่ชุดขดลวดตัวนี้ เข้าไปนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่ง ต้องขอบคุณไอ้ ช่อง YouTube ของ ท่านหนึ่งนะครับช่างท่านหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ยอุบลนี่แหละจำไม่ได้ละเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไว้นะครับคือเขาใช้ยาง ในการรัด ฐานไดพวกนี้ไว้ รัดกับสายไฟนะครับแล้วก็โยงมาหาที่รัด อีกที่หนึ่งดึงสายไฟเอาไว้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันแต่ว่าผม วันนี้ผมซื้อที่คีบมาด้วยถ้าแบบว่าที่คีบตัวเล็กกว่านี้ที่สอดเข้าไปในร่องตรงนี้ได้ ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่ไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลองใช้ดูนะ เรามา ลองเปลี่ยนกันดูครับผมก็ เพิ่งจะเคยใช้เจ้าตัวนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคขนาดไหนเอาครับ มาลองเปลี่ยนกัน ที่เปลี่ยนก็ ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ก็ถอดออกมาได้นะ ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ผมจะถอดแต่ตัวนี้เอาแค่ตัวสะพานไฟของมัน เอาแค่สะพานไฟฐานไดออกมา ไปบางที่เขาอาจจะเปลี่ยนให้ทั้งไดทั้งที่ มันเปลี่ยนแค่สะพานไฟพวกนี้เปลี่ยนแค่ถ่านก็ได้นะครับ ตรงนี้ของผมเคยดึงออกมาแล้วนะก่อนหน้านี้คือเอามาบัดกี มันบัดกีไม่ติดนะ ถอดออกมาเลยเนาะ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ ถ่านไดอันใหม่เนี่ยจะก้อนหนากว่า ตัวเก่ามากเลยนะ ตัวเก่าเนี่ย บางเลย ถ้าหมดละอีกอันนึงอีกข้างนึงก็คือ หลุดไปเลยผมโยนทิ้งไปแล้ว <laughs> บางกว่าข้างนี้อีกนะ อันนี้ก็จะเป็น ถ่านตัวแรก สังเกตนะครับ ถ่าน ของที่ติดอยู่กับสะพานไฟเนี่ย มันก็จะอยู่ ข้าง ขวาของ เจ้าสะพานไฟสีทองเนี่ยที่เสียบเข้าไป อันนี้เสียบตรงนี้ สะพานไฟของมันก็จะมาเอ้ยไม่ใช่ ถ่านไดก็จะมาเข้ารูนี้รูที่อยู่ข้างขวา นะครับ ใส่ ถ่านเข้าไปก่อนเขาแถมสปริงมาให้ด้วยนะ มันมาเป็นชุดด้วยแหละไม่แถมหรอก <laughs> มาเป็นชุดเลย แล้วก็ตัวนี้ มันจะมี ล็อกของมันนะ ที่ต่อกับ สายไฟเราก็เอาด้านที่เป็นร่องเว้าหันออกมาใส่ หันออกมานะฮะหันออกมาใส่ ขดลวดมอเตอร์นะครับ ก็หันเอาด้านที่ยื่นยาวๆ หันออกมา ก็ใส่เข้าไป ถ้ามันเป็นอันใหม่อ่ะมันจะยาวๆมันก็จะ ใส่ง่ายครับผมเคยงมอยู่อันก่อนหน้านี้ก็คือ มันบางอ่ะ มันก็เลย เข้าบ้างไม่เข้าบ้างโอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็จะใช้ที่หนีบที่ผมลองซื้อมานะ ไม่รู้ว่ามันจะหนีบสปริงอยู่ไหมต้องลองดู หันกว้างๆหน่อยแล้วกัน เหมือนจะไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค หนีบค้างไว้แบบนี้ก็น่าจะใช้ได้นะ แล้วก็มาใส่อีกข้างหนึ่ง โอเคเมื่อกี้นี้หน่วยความจำ มันเต็มนะครับมันก็เลยบันทึกเอง ไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมประกอบครั้งเมื่อกี้เดี๋ยวผมมาทำใหม่ก็ได้นะครับ นี่ผมไปเอาที่คีบนะครับ หนีบกับไอ สายไฟของถ่านไดสตาร์ทไว้นะครับ แล้วผมก็ใส่ ตัวขดลวดมอเตอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่ผมจะถอดออกให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไง หลุดไหมนะครับ โอเคจับอยู่นะครับ ไม่หลุดง่ายๆนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ โยกออกมาหน่อยนึงแล้วก็ดันเข้าไปอันหนึ่ง นี่ครับ ข้างนี้มันชอบเป็นแบบนี้ บีบเข้าไป ก็อยู่แบบนี้ หลังจากใส่ขดลวดไดสตาร์ทเข้าไปแล้วก็อย่าลืม หล่อลื่นนะครับ อาจจะมี จาระบีที่ดีกว่าของที่ผมมีตอนนี้ก็ใช้ไปนะครับเพราะว่า ไอ้ที่ผมใช้เนี่ยมัน นิดนึงมันก็หนืดเนี่ยแต่ว่าผมก็ใช้ไปก่อน ก็ทั้งสองขั้วเลยนะครับ หล่อลื่นมัน ติดตั้งเข้าไปแบบนี้จัดสายไฟให้ดีนะครับ จัดสายไฟ นี่พวกนี้ อย่าให้ไปโดน โลหะอะไรข้างในนี้ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอามือ กดตรงนี้ไว้นะกดตรงขั้วนี้ไว้เดี๋ยวเพราะว่าแม่เหล็กมันจะดูดมันจะหลุดอะไรได้นะครับ แล้วก็ใส่ ซีลยางตัวนี้เข้าไป แล้วก็ประกอบ ง่ายๆ โอเค ถอดได้นะไม่หลุดนะ สะอาดนะครับ โฟกัสไหมเนี่ย ช่างหัวมันรู้ว่าสะอาดก็พอ โอเคนะ ขันน็อตขันอะไรให้แน่นจัดสายไฟให้ดีนะครับมันจะมี ร่องของมันนะครับ ฉีดจาระบีหล่อลื่นเข้าไปนะครับทำความสะอาดดีๆนานๆเราถอดออกมาทีนะครับ ใส่เข้าไป สองทีเดี๋ยวผมจะ เอาไปลองเสียบใส่มอเตอร์ดูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลองเสียบใส่แบตเตอรี่ นะ ผมทำสายไฟไปแล้วด้วยทำที่คีบไปแล้วด้วย เดี๋ยวมาลองกัน มอเตอร์ไดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะหมุนแรงมากนะครับ ก็เตรียมถุงมือไว้ด้วย นี่ ก็จะใส่ถุงมือแล้วก็ป้องกันไฟด้วยเนาะ ผมจะจับ ใส่ถุงมือจับไอ้ ไดสตาร์ทไว้แล้วก็เสียบไฟลองให้ดูกัน อย่าให้ขั้วบวกขั้วลบโดนกันเด็ดขาดนะครับมันจะเกิดการช็อตได้นะครับ ตอนนี้ผม ต่อเรียบร้อยละผมจะลองมอเตอร์ดู โอเคนะครับมอเตอร์ทำงานปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ